น่าจะไหวอยู่ครับ
อัดก่อน คิดถึง Sasaki-Itto เลยอะ
ซาสกิวันนี้ไม่เล่นหรือว่านาย
ซาซากิอยู่ไหน ใครอีกนะ วันนั้นเล่นกัน
Im-Zohan
แอมโซฮานอะ
แล้วก็ ป่านั้นโหดอยู่พี่ Im-Zohan
Im-Zohan อะ ใส่เกมนี้ก็ต้องจัดเต็มอีกรอบ
<laughs> จัดไปพี่
โอ้โห
เอานะมาวิ่งเล่นเนี่ย
หรือว่าเรากลัวแพ้วะเราลองปล่อยเกมดูสักเกมหนึ่งจะไหวไหมออบิท ออบิทไม่ตอบ รู้
ไปแล้ว
ฮะออบิทอยู่หรือเปล่า
ออบิทได้จากเราไปแล้วครับไปไหนครับ
ออบิทไปไหนครับ
พี่จัดเต็ม
ออบิท
เอาแบบบ้านๆเลยแล้วกันตอนนี้ สมาร์ทพิสโตอ่ะ
ออบิทยังอยู่กับเรานะครับแต่ไม่รู้ไปไหนนะครับ
มาแล้วฮะ อ๋อ
น่าจะไปไหนไม่รู้
ไปแล้วหนึ่งครับ
เรียบร้อยครับ
เอ้าทำไมระเบิดตัวเองอะ
โอ้โห มันใช้การสมาร์ทติตอนเลยเว้ย
เฮ้ยโอ้โห อย่าไปกลัวครับ
โอ้โหอาร์เกเนต
โหดครับโอ้โหยังจะโดนซาเซลครับ เยี่ยมไปเลยครับ ตาย ครับ
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
ไล่เก็บบอทให้ เฮ้ยข้างหลังไอ้เวน มาคริสโตครับ มึงจะเล่นกับกูใช่ไหมฮะ
เอ้า ทำไมกูตายอะ
โอ้โหลุก ทีมนั้นรวยการ์ดจังเลยฮะ
เฮ้ยมาไงวะ
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
เฮ้ยมันมีตัวฟรีที่ฝั่งเราดูทรงแล้ว
โอ้โห มีตัวฟรีด้วยเหรอ
Titan ready in 15 seconds.
มาเด็กมา
Hey, your Titan.
โอ้โหแม่งหายตัว
เป็น
หายตัวนี่มันแก้ทางสมาร์ทโชว์ได้เลยนะพี่
แม่งหลอกช้า
โอ้โหแม่งเล่นจะโปรยกันอย่างนี้
เฮ้ย นัดเดียวจะตาย ยิงไม่ได้ครับผม
โอ้ยใครก็ได้ยิงให้หน่อย
ไปไหนครับ
เนี่ยครับ
ตายแล้วครับ
อ่ะก่ออีกแล้วครับก่ออีกแล้วครับ
นั่งลงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปข้างหลังครับออบิทครับ
ผมหลบก่อน โอเค
หายหุ่นมันอยู่ตรงนี้
Keep it up, pilot.
ไปพี่
ตายแล้วครับ
แม่ง ผมแม่งใจร้อนไปหน่อยว่ะไม่งั้นได้คิวแล้ว แนนซอฟมึงอะไรดิใจเย็นๆครับแนนซอฟ ล่วงครับโดนไททันยิง
โยนระเบิดเล่นหนึ่งแล้วกู
โหแล้วยังนำอยู่ได้วันเนี้ย
ผมไล่คิวบอทกระจายแล้ว ไปแล้วเว้ยฮะ
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
พี่มอส หุ่นมันเพียบเลยว่ะ
ฮะ
หุ่นมันเพียบเลยพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหผมเป็นแค่ นักรบตัวน้อยๆทำอะไรไม่ได้ อุ้ย
ผมต้องไล่ยิงบอทจริงๆว่ะเกมเนี้ย ไม่งั้นเป็นต่อแน่
ยังจะตายอีกเนาะ
ไม่ใช่เป็นต่อเป็นรองพูดผิด ไอ้ห่าเอ้ย
Titan ready in 15 seconds.
ระเบิดหมดอะไรตอนนี้วะ
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ไหนว่าเห็นมัน
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready. You got it. Stand by for TitanFall.
โอ้โหไอ้ห่า ยิงแม่นจัง
โอ้โหโดนยำเละครับ
เฮ้ยเฮ้ย นายตายซะ เฮ้ย ต้องเอาคืนอย่างไว มันอยู่ทางซ้ายของป้อมปืนนะครับระวังด้วย
ตายแล้วครับ
โอเคครับ มันใช้ LMG อยู่พี่ เล่นด้วยยากว่ะ อยู่ในป้อมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เงียบ
Damage core activated. You now have increased damage output.
Not much time left in the mission, but the IMC aren't far behind. Let's stay on top and end this fight.
Damage core offline.
คะแนนน่าจะไล่มันไล่ลำบากแล้วพี่ แต่ก็อย่าประมาท
Warning, reactor unstable.
ตาย
Impressive streak. All right, we got what we came for.
โอ้ เรียบร้อยครับ
Awesome work, team. Mission accomplished.
มีคนอยู่ข้างล่าง
Well done, guys. The IMC are attempting to escape by dropship, but I've marked their extraction points for you. Don't let them get away.
ไว้ตายไว้
เย็ดเท่จอดตรงนี้
The IMC are trying to escape by dropship. I've marked their evac point for you. Take them out before they get away.
โอ้ตายเบย
The enemy dropship is here. Take it out.
มันมายังอยู่
โอ้โหยังอยู่ข้างล่างครับแล้วเขาเก็บกวาดครับ GG ครับ อ้าวไปอยู่ไหนกัน13ครับ